มาที่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงทันข่าวชาวใต้นะครับมาเลยข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรากันนะครับน้องยิ่งออม
ค่ะ
เริ่มแรกไปเลยข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองกันก่อนนะครับผู้นำท้องถิ่นจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันดินโลกครับ โดยเมื่อเรวันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเรแต่ว่านะครับนายปรีชาเมฆม่วงกำนันตำบลบางแก้วนำประชาชนและเยาวชนร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันดินโลกโดยมีนายสุชีพผัดทองกับประธานสภาเกษตรจังหวัดระนองเป็นประธานนะครับกล่าวเปิดกิจกรรมวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกที่องค์การสหประชาชาตินะครับนะมีมติยอมรับให้วันนี้เนี่ยเป็นวันสากลซึ่งคนไทยทุกคนนะครับได้ทราบถึงความสำคัญและก็ได้ทราบถึงประวัติวันดินโลกนะครับที่เป็นความประทับใจในชีวิตที่ได้เกิดในรัชกาลที่ห้าพอล่วงของปวงชนชาวไทยครับ
รัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ
รัชกาลที่เก้าครับ
ซึ่งทางหมู่บ้านก็ได้เชิญผู้เข้าร่วมค่ะจัดกิจกรรมโดยนายปรีชาเมฆม่วงกำนันตำบลบางแก้ว นายสุวิทย์รักไม้สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชร้อยโททรงชัยยอดแก้วเปียหัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ที่สี่หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านรวมไปถึงมีเด็กๆเยาวชนเข้าร่วมแล้วค่ะ ซึ่งทางหมู่บ้านก็ได้จัดกิจกรรมค่ะนำเยาวชนจำนวนสองคนอ่านชีวประวัติวันเพาะแห่งชาติในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี
อืม
และก็เป็นวันดินโลกกล่าวถึงโครงการพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาดิน ปรับปรุงคุณภาพดินทางซี่ภูมิภาคให้กับเกษตรกรของประเทศไทย
ครับ
นอกจากนั้นค่ะก็ยังรวมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในหลวงของปวงชนชาวไทย แล้วก็ยังได้รวมกันจัดทำปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ เพื่อใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงบำรุงหน้าดินใช้แทนปุ๋ยเคมี เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนของเกษตรกร พอทำกันเสร็จแล้วค่ะ ก็มีการแจกจ่ายให้เกษตรกรครัวเรือนละซองกระสอบค่ะ แล้วก็รวมกันปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของป่าชุมชนกันนะคะอ่านี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆวันดินโลกนะคะ
อืม น้ำมักรสจืดไหม
ไม่รู้จืดไหมเขาไม่บอกวันนี้พี่เบาเกียงเดี๋ยวส่งไปชิมที่
ครับ